Drive by Jimmy.
โอเคอ่ะคุณเกื้อกูลถามว่า benchmark รถคันที่พี่จิมใช้เป็นคันตั้งต้นมีไหมครับ แบบว่าถ้ารถซีดาน เอส ยู วี ต้องทำได้ประมาณนี้เท่านี้ถึงจะเรียกว่าดี หรือว่าดูเป็น segment ไปครับ
ดูเป็น segment ไปมากกว่า
เออ
แล้วก็ถามว่าตั้งต้นทีนี้ไอ้ค่าตั้งต้นต่างๆเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดเอ่อตลอดช่วงระยะเวลา
อืม
ของรถที่มันมันเปลี่ยนไป
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าสมัยก่อนผมเคยใช้เปอโย สี่ศูนย์ห้า เป็นตัวตั้งต้น วันนี้ผมคงใช้เปอโย สี่ศูนย์ห้า เป็นตัวตั้งต้นไม่ได้ละ
อืม
ครับ
ถูกไหม เพราะว่าณวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่า
เออ
C segment เนี่ย จริงๆ สี่ศูนย์ห้า ตอนนั้นคือ D segment ณวันนี้ C Civic เนี่ยซึ่งเป็น C segment ตัวมันยังใหญ่กว่า สี่ศูนย์ห้า เลย เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นคุณจะไปตั้งต้นอย่างนั้นคงไม่ได้
ใช่
เราคงจะใช้วิธีการเทียบเคียงในในช่วงเวลาที่
ไล่เลี่ยกัน
รถคันนั้นเปิดตัว
อ่า
เราใช้แบบนั้นดีกว่า เพราะว่าค่ามาตรฐานของของสรีระมนุษย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆสิบปี
อืม
ครับ
แล้วแนวโน้มเนี่ยของสรีระมนุษย์เนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆใหญ่ขึ้น
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่สูงขึ้น
อ่า
แต่ทางกว้างขึ้นเนี่ยก็ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่คำว่าอ้วนขึ้นนะ
ครับ
แต่แม้กระทั่งแม้แต่คนผอมในปีอย่างของเติ้งเนี่ย
อืม
อา
อย่างคนผอมอย่างเติ้ง
คนผอม สองพันยี่สิบ
คนผอม สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคนผอมญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คือคนผอมแบบเติ้งเนี่ย ถ้าเป็นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ตัวจะเตี้ยกว่านี้และเล็กกว่านี้ เพราะฉะนั้น measurement ต่างๆเนี่ยมันมันเลยใช้กันไม่ได้
อื ม
ครับ
เออ อย่างถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ย คุณนั่งโคโรล่า เค อี เจ็ดสิบ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คุณจะรู้สึกสบาย
อ่า
ดูโปร่งมากอืม
แต่เราแต่พอเราเป็นคนสมัยนี้ขนาดไอเติ้งไปนั่งมันยังอึดอัดเลย เพราะฉะนั้นสรีระของคนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆสิบปีนี่คือค่า
ใช่
measurement เพราะฉะนั้น
เออ
เอามาเทียบกับมาตรฐานรถมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เออ
Drive by Jimmy.